สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ 12 มีนาคม 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราก็จะมาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าผลสรุปของวันที่ 11 นะคะ ผลที่ออกนะคะในรอบแรกก็คือรอบเฉพาะกิจเนาะ281 นะคะล่าง 97 นะคะพี่ๆจ๋าแอดหลุดไปนะคะ2มาในหลักร้อยนะส่วนในรอบพิเศษนะคะ408 ล่าง 16 นะคะวิ่งรูดที่ 4 มาเนาะดูไป 0306 มา 08 พี่น้องจ๋าอันนี้แอดก็มาเฉพาะแค่ตัวเด่นตัววิ่งรูดนะคะ ในรอบปกติ 333 แอดหลุดไปล่าง 41 วิ่งรูดที่ 4 มานะคะแอดเน้นไปที่ 41 มาในตัวกลับนะคะพี่ๆจ๋ามาในตัวกลับตัวที่แอดเน้นเนาะในรอบ VIP นะคะ605 ล่าง 56 วิ่งรูดที่ 5 มาเนาะ05 ไม่มีนะคะ56แอดก็ไม่มีเนาะวันนี้ 2 ก็มาแค่หลักร้อยนะคะตัวที่แอดเจาะให้นะคะก็มาในรอบปกติตัวที่แอดเน้นแต่เป็นตัวกลับนะคะยังไงก็ตามต่อแล้วกันเนาะพี่ๆจ๋าในสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋ากดติดตามไว้เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเวลาแอดลงคลิปใหม่ๆนะคะ แอดลงสั้นๆก็รับชมคลิปแอดให้จบด้วยเด้อพี่ๆจ๋า มาตามต่อกันที่ตัวเด่นของวันนี้เลยแล้วกันนะคะวันที่ 12 วันที่ 12นะคะแอดให้เด่นไปที่2นะคะ เด่นไปที่9แล้วก็5นะคะแอดเน้นไปที่2นะคะพี่ๆจ๋าเน้นไปที่2มาดูกันว่า2แอดมีตัวไหนกันบ้างนะคะสำหรับเด่นที่2แอดให้ไปที่27 29นะคะสำหรับท่านที่จะจับวินใน3ตัวนี้ได้เลยนะคะส่วน9นะคะ93 95 83 85นะคะ ทีนี้ตัวที่แอดเน้นสำหรับในชุดโค้งสุดท้ายนี้นะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะก็คือ 29หรือ26นะคะ93มาแล้วมาอีกได้นะคะ8558นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่ไม่ชอบ9นะคะก็กลับหัวเป็น6 29หรือ26 93หรือ63เนาะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ